นะปักหมุดกัน มึงมันคอมเมนต์ได้ไหม
กินอันนี้ไหมอ่ะ
เราคอมเมนต์เมนปักหมุดได้ปะ
พี่ชายกินอันนี้เป็นปะ
ไม่ได้เอาเครื่อง
กินตีนไหม
ได้สิ
เอาเครื่องหนูดิ
นี่ไง
เอาเครื่องหนู
กินตีนปะ
เอาไอเด็กนี่
อ้าว
แป๊บนึง
ไม่ใช่
ใครที่เข้ามานะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
แป๊บนึง
นั่งอยู่เฉยๆ
ใครที่เข้ามาแล้ว
อดออกไป
เออ
กดสี่เก้าเก้าซื้อกลุ่มปิดนะคะ
อ๋อพี่ชาเพิ่มมา
อย่า
ห้องพี่ชามีไวไฟปะ
กดสี่เก้าเก้าซื้อกลุ่มปิดให้หน่อย
โอ้ยอันใดของใครเนาะคือหอมมาก
เออมันจะรู้ได้ไงของใคร
ของพี่เป็นปลาทอด
I don't know
หืมหน้าโคตรซีดเลย
มีฟิลเตอร์
เอาสีชมพูสีชมพูที่หนูเคยใส่ให้อ่ะ
อ๋อ อยู่ที่พัดปะ
อันนี้ไง
ใช่
มันจะได้ทุกคน
สี่เก้าเก้าใครที่มาดูย้อนหลังนะคะอันนี้คือไลฟ์ขายบัตรกลุ่มปิดนะคะซึ่งในกลุ่มปิดเนี่ยก็จะได้เห็นบรรยากาศที่ Exclusive ก็คือว่า
โอ้ ค่ะเป็นไฟ ลูกเขาร่วมมายังไง
อาจจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้ไลฟ์ใน
โอ้ไม่
Miss Grand Thailand นะคะจะไลฟ์ในกลุ่มปิดแทนเนาะก็ใครสนใจก็สามารถ
นี่กำลังร้อนๆคนเริ่มคนรีบกิน
กดซื้อได้นะคะสำหรับ
ก่อนที่จะไม่กรอบ
กลุ่มปิดคอนเสิร์ตเวียดนามแต่หอมนะ
เราทำยังไงถึงจะมีที่เทใส่เป็นไฟวะ เป็นไฟกำลังกรอบก่อนที่มันจะมีเขามีถาดเลย
ปักหมุดให้
เกือบติดคอฉันเลยเป็นไฟไหลลงคอ
ไม่มีอ่ะ
ไหนปักหมุดตรงไหนยังไง
ไม่มีเลยปะ
มีแต่ถาดอย่างเงี้ย
ได้เอามาเลย
เอาแบบเช็ดฝุ่นนะ
ปักแล้ว ปัก
เหมือนจะใหญ่
มีสำลีเอ้ยทิชชู่ปะ ทิชชู่
ล้างเท้าหรือยังขึ้นเตียงอ่ะ
ทิชชู่
นะ
อ่า
ไอ้ลิช่วย
ทิชชู่อ๋ออยู่นี่
จริงอยู่ถ่ายนี้ได้เหรอ
อืมเอามาใส่เป็นฝาทุกคนค่ะกด F กลุ่มปิดกันเข้ามานะสี่เก้าเก้านะจะได้มาเห็นบรรยากาศทุกอย่างนะ เข้าใจบอ
แม่แล้ว
อย่างเช่นวันนี้ตอนขายเสื้อก็บรรยากาศที่
ม่วนมาก
หลายคนก็
หนูทอนเงินจนปวดหัว
ไม่เห็น
อืม
อยู่ในกลุ่มปิดแล้ว
ผิดผิดแต่ว่า
เริ่มแรกๆถูกนะหลังๆเริ่ม
ยังไม่หายปวดลงมาก
ถ้ากลุ่มปิดนี่เห็นรอบพรุ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดไหมอะ
เห็นดิ
เห็นหมดเลยเหรอทางยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ก็ละลายบรรยากาศอยู่แล้วไง
อื
อืม
ม
อันนี้ของใครเบอร์เกอร์เนื้อเหรอ
ไม่กดก็คือพลาด
ของพี่ชาไหมเนี่ย
มันมีอันหนึ่งที่เป็นปลาเป็นเนื้อ
อันนี้อ่ะ อันนี้
อันนี้น่าจะปลา
อันนี้ไก่ปะ
อันนี้น่าจะหมูเนื้ออันนี้น่าจะปลา
หนูว่าอันนี้ไก่
ใครสั่งไก่
อันนี้เนื้อออก
อันนั้นหนูว่าน่าจะเนื้อถ้าสีดำน้ำตาล
อืม
ไม่คือมันอ่านไม่ออก Where พี่ฟ้าพี่ฟ้า in her bedroom
ส่วนของหนูมีไก่ทอด
อันไหน หมดอย่างแล้วพี่พี่นุชากินอะไรอ่ะ กดกันเข้ามานะทุกคนสี่เก้าเก้าให้หน่อยเถอะ
โทรหาดิ โทรหาพี่นุชาดิ
อ๋อโอเค โทรตามพี่นุชาก่อน
เพราะว่าแกเป็นคนสั่ง
ให้หน่อยว่ากำลังไลฟ์อยู่
โอ้
มันได้ยิน
อะไรกันครับเนี่ย
How to pay
อะไรกันครับเนี่ย
มันได้ไงที่มันชอบใช่ไหม
For international fans, you guys add Line application at Miss Grand Thailand.
เอออย่างนั้นนะคะทุกคนกดสี่เก้าเก้าเข้ามานะ
ขอโค้กอ่ะ
จะได้ดูบรรยากาศทั้งหมดของคอนเสิร์ตพี่ฟ้าเบื้องหลังทั้งหมด บรรยากาศการซ้อมรันตูแล้วก็รอบจริงทุกอย่าง อ้าวแล้วพี่พิชากินอะไรนะ ไม่ถามได้ไงเนี่ยของพี่พิชา
พี่ดูชาสั่งอันนั้นสั่งไอแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกัน แกแยกไปแล้ว
อ้าวแล้วแกอ้าวเหรอ
แกถือแยกไปแล้ว
แต่ว่าอันที่เหลือเนี้ยของพี่เลยดิ
ใช่
ของเราหมดเลยเราสั่งเป็นเซต
ของเราหมดเลย
โอเค
ตอนนี้หนูกำลังจะทำ
โอ้โหแล้วผักทำไมมันขนาดนี้นะ
โอ้โห อุ้ยเรื่องนี้สั่งปลาดีกว่าปลาน่ากินมากอ่ะ
มันจะระบายความร้อนมันจะได้กรอบกระดาษ
อันนี้ถุงไม่มีใครใช้
เขาไม่มีอันนี้ให้อ่ะหลอด
สี่เก้าเก้าเข้ามาหน่อยนะสี่เก้าเก้านะ
กินเยอะๆได้นี่ทุกคนเดี๋ยวจะกินเยอะๆให้ให้ทุกคนซื้อสี่เก้าเก้า ไม่มีหลอดหรอ
ไม่กินผัก
หาอยู่
ไม่กินผักก็จะลำบากหน่อยนะคะทุกคนดังนั้นก็กดสี่
มันมี
เขาไม่ได้ยินเสียงเลยมั้ง
เก้าเก้าเข้ามาสิ เฮ้ยเราพูดสี่เก้าเก้าบ่อยมาก
I have ไก่ชิ้นบักใหญ่เลย
สี่เก้าเก้าแซ่บมาก ไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อย
แบบนึงนะหนูเคลียร์ซอสก่อนเลย
อืมขอบคุณค่ะ
อืมสงสารผักจัง
อืมหนูไม่กินผักหรอ
ผักมันอุตส่าห์เกิดมาพี่ไผ่ไม่กินมันอ่ะมันต้องเสียใจมากแน่เลยนะรู้ไหม
จริงเหรอ
เออ
แล้วไอ้บ้านหนูก็ไม่กินเลยเหรอหรือหนูค่อยเกลี่ย
ไม่กิน
ไม่กินผัก
ไม่กินเลยครับ
เติบโตมาโดยการไม่กินผัก
แต่ว่า ก็กินได้นะไม่ใช่ไม่กินเลย อืมเหลือช้อนให้หน่อยสักอันสองอันนะเดี๋ยวกินไม่ได้
เนี่ย
อ่ะ
อุ้ยสี่เก้าเต็มเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ชาเอาไหน
อืม
จำเลย
แล้วสุดๆถ้าใครระบบไม่ดูดก็
อืมเรียบร้อย
จ่ายตังไปเลยนะ
ระบบไม่ดูดก็ดูดระบบ
ก็ได้
ขนาดโหเป็นไฟเยอะเลยขนาดนั้นน่ะ
สี่กองอะ
กินจนอ้วน
ใครด่าเราอ้วนเราก็กินมันด้วยเลย
วันนี้ได้ถือกำเนิดสิ่งใหม่ขึ้นมาคือ
บีบซอสแป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้าไป เอ้าเขาไม่ให้ซอสพริกเลยเหรอ
นี่เอ้า
เขาให้ซอสพริกแค่ซอง
เออว่ะ
ซื้อ
เดียว
บ้านเขาไม่กินซอสพริกหรือเปล่า
ตั้งแต่วันแรกขอบคุณค่ะ
ซองเดียว
จะบอกว่า production รอบนี้นะคะก็คือ
โอเค ก็คือ
ถ้าใครได้เห็นเวทีมิสแกรนด์เนี่ย
อืม
อันนั้นก็จะมีเป็นเวทีคอนเสิร์ต
กินเป็นไหม
ซึ่ง
ขอจะพก
การถ่ายทอดสดทุกอย่างมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนถ่ายทอดสดมิสแกรนด์
ขอบคุณ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมันมันคือกล้องแล้วก็เหมือนตอนที่เรา
ว่า
ฉายมิสแกรนด์เลยนะคะ
ไลฟ์อยู่เดี๋ยวค่อยคุย
แซ่บบ่
อีนดคอมาอยากให้ดูแม่กินข้าว
ฮะ
นดโทรคอมาอยู่นี่
ให้แม่กิน
จะให้ตั้งกล้องให้ดูแม่กินข้าวแต่บอกอะไรอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกันเลย
ฮะโอเค อะไรอ่ะ
พริก
ใช่เหรอ
ใช่
ซอสพริกเหรอ
อืม
พริกเลยนะแน็กเข้ามาดิ
แมคโดนัลล์เข้าน้องชาได้ค่ะเพราะว่ากิน
หมดเลย
แน็กเข้ามาดิได้เห็น
ตลอดนะคะ
หกสามคน
อุ้ย
อื
เฮ้ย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 
ม
You can kick.
add ไลน์ inter fan add ไลน์พอ
Yes.
สำหรับอะไร
For concert
คอนเสิร์ตพี่อิงฟ้า
โค้ดกรุ๊ป for concert อิงฟ้ามหาชนสอง
No อิงฟ้า Live at Vietnam
คอนเสิร์ตพี่ฟ้า in เวียดนามนะคะแล้วก็มี special guest คือ
You can come ting.
ป๊าป๊านวัด
You can come listen sing a song.
I can sing a song
I can sing
โอ้ยคนดูจะหมื่นอ่ะ
ฮะ
พี่ผมทองข้างหลังค่ะ
เราว่าเรา
พม่านจ้า
เราว่าเราก็ไม่ได้ผมทองนะผมน้ำตาลทำไมเขาบอกอะไร
พี่ผมทองข้างหลังใครครับ
พี่ไผ่ไง
เราไม่ได้ผมทองไง
ทองอยู่ในกล้องทอง
มันน้ำตาลมันไม่ใช่สีทองมันสีน้ำตาล
ไปเช็คสายตาด้วย แล้วถ้าจะหลอกผี ไม่กลัว
อย่ามาหลอกเราอืม เมื่อกี้พี่ชายยังบอกอยู่เลยนะ
เดี๋ยวกูหลอกคืน
เหมือนน้องแน็กนั่งที่หลัง
บอกแล้วว่าผีอ่ะมันมาหลอกให้เรากลัวแต่คนอ่ะมันมาหลอกให้เราเจ็บ
ว้าว
อย่ากลัวเลยผีอ่ะ
ถามว่าเจ็บแล้วจำไหม
กลัวคนดีกว่า
<laughs> ไม่จำ
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือกูเอง
โอ
อืมจ้บ
ยผามพาม
สี่เก้าเก้านะครับทุกคนเราไม่ได้มาเล่นมุกนะเรามาขายกลุ่มปิดนะ
ไม่ใช่อะไรมันใกล้ถึงวันแล้ว ของใครอ่ะ
ผมด้วย
ของใครนะ
อืม
อ๋อเยมีนามาแล้ว
มาละ
ฮัลโหลพี่
ถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวหนูส่ง location ให้ โอเคโอเค
หูหมูไหม แบบนี้
ดูคุณมีนาเขามา
แต่พรุ่งนี้ก็จะอ้วน ว่าพรุ่งนี้ออกงาน สี่เก้าเก้านะทุกคนสำหรับคุณปิด
อื ม
บอกตรง
จะบอกว่าเมื่อกี้มีคนถามว่าอยู่ห้องใครก็เลยบอกว่าอยู่ห้องหนู
อยู่ห้องข้า
กับพี่หายพี่ชายลงอะไรข้างล่างครับ พี่พี่หาเอ้ยไม่พี่ชาพี่ฟ้าอาบน้ำอยู่ข้างบนเดี๋ยวลงมา
ใครส่องกระจก
โอ้ย
น่าจะเป็นเจ้าที่อ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมกระจกมัน มันเหมือนมันเปื้อนอะไรเลยอ่ะ อ๋อทำ
เฮ้ยพี่นุชาอันนี้อร่อยอ่ะ
น่าจะเป็นเจ้าที่ค่ะ
ชิมอันนี้อร่อย
เจ้าที่อาจจะมาทักทายทุกคนถ้าทุกคนเห็นนี่คือต้องไม่รีบไปทำบุญนะเขาอาจจะมาขอส่วนบุญทุกคนแต่โชคดีที่เราไม่เห็น
เดี๋ยวทำบุญออนไลน์
ใครเห็นแสดงว่าเขาอยากขอส่วนบุญ
ใช่แต่เราไม่เห็นเพราะว่าเราไม่มีบุญ
ใครเห็นแสดงว่าเขามาบอกว่าไปทำบุญเยอะ
ใช่
อืม
ๆอันนี้คือทำบุญเยอะแล้วเขาบอกไม่ต้องมาบอกแล้วว่าต้องทำบุญ
อันนี้บุญเยอะแล้ว หรือเปล่า
รู้เปล่า
หนูล้อเล่น
เดี๋ยวต้องไปไปทำบุญบ้างละ
เรื่องนี้อร่อย
อะไรอ่ะ
หมู
ทำไมมันน่ากลัวแท้
มันเป็นเยลลี่
อีกแล้วเหรอที่เหมือนอยู่ฮ่องกงเหรอ
ลองชิมอันนี้อร่อยชิม
อืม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 
เหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ อร่อยตาย น่าแม่ทำหน้าหยีแต่อร่อย
ว่าคุณได้ ว่าอร่อย
ชิม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อันนี้หมู
ไม่เอา
ชิม
ชิม
อะไรก็ไม่รู้
เหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
อร่อยมันแบบแซ่บๆ
หมูอะไรมันเด้งขนาดนี้
มันคือหูหมูเหมือนเวลาเรากิน
เอ๊ะไม่เอา
ได
หยุดห้ยุดไม่เอา
บอกว่าเป็นเยลลี่
ไม่เอา
ไม่พี่ชาชิมดูมันจะกรุบกรุบ
พี่ชาเป็นเยลลี่อ่ะ
ไม่เอาพี่
เราชิมดูสักคำ
พี่
ชิมหน่อยได้ไหม
พี่เคยเลี้ยงหมูพี่พี่เคยเห็นมันโดนลาก
มันเป็นไก่ทั้งนั้น
มันคือเอ็นไก่
มันเป็นไก่มันเป็นไก่
ไม่ทันแล้วไม่ได้จริงๆพี่ยังภาพติดตาเคยกินหมูกระทะจนได้กลิ่นหมูแบบกลิ่นหมูตัวเป็นๆปะ
จริงเหรอ จริงเหรอหมูสดน่ะเหรอ
หมูแบบเป็นตัวพี่เคยเลี้ยงหมูไงพี่เลยรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงใช่
กินเหม็นหมูใช่ไหม
ไม่เคย
อืม
ดีแล้ว คิดถึงน้องมากเลย
ถ้าไม่เคย
สี่เก้าเก้า
ดมดู
น้องน่าจะเป็นเบคอนไปแล้วแหละ
หมู ดมตัวเองก็ได้นะตอนเนี้ยกินหมูไหมเนี่ย
พี่นั่งบนเก้าอี้สวยจังคอมเมนต์ว่าประสาท
ยังยังยังไม่หยุด
ขอบ ขอบคุณค่ะที่ด่าแทน <laughs> ล้อเล่นนะ
คนดูหมื่นละ คนดูหมื่นละ
โห
หมื่นห้าร้อย
หนึ่งหมื่นคนขอสี่เก้าเก้าสักร้อยคนได้ไหม
มาบูฮายจิ้งจาวมีอะไรอ่ะพี่ชา
แต่ถ้ามีผีเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
ไม่มีหรอก ไม่มีทาง
ซื้อกลุ่มปิดเร็ว
ใช่ซื้อกลุ่มปิดเร็วคนนี้เก่งมาก
เก่งมากอยากหอมหัวสระผมก่อน
อืม
หอมมัว
โอนแล้วน่ารักที่สุด
ซื้อกลุ่มปิดสี่เก้าเก้าพิมพ์มาได้เลยนะคะทุกคน
อืม
ใกล้จะถึงวันแล้วนะใครที่ซื้อช้าก็จะโดนดึงเข้ากลุ่มช้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ทัน ต้องรีบซื้อตอนนี้จะได้เข้ากลุ่มเร็วจะได้ทันทุกๆกิจกรรมของเรา
อืม ทันทุกๆกิจกรรม อืม อากู
ไก่อร่อยมากเลยอะ
แซ่บนัว
แต่ซอสเขาแปลกๆเนาะไม่เหมือนซอสบ้านเรา
อืม
เอ้ยแต่อันนี้ซอสพริกอร่อย
มันข้นๆนะอืม
ซอสพริกอร่อยแต่ว่าซอสแบบเปรี้ยวแปลกๆ
เหมือน
เค็มเค็ม
มันต้องผสมกันปะ
แต่เขาให้เราแค่อันเดียว
อืม
ขี้งกอะ
ที่เหลือเป็นซอสมะเขือเทศหมดเลย
แต่เป็นไฟบ้านเขาไม่เปิดง่ายหรอ
ไม่ใช่
อืม
ที่อยู่กัน
เพราะว่าเราออกมาผึ่ง
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวปกติถ้ามันอยู่ในนี้มันก็จะร้อนอยู่ในนี้ใช่ไหมมันก็จะเหี่ยว
อืมมันจะอบอืม
ชารักตัวเองมากๆนะ
ใครจะไม่รักตัวเอง
กูจะร้องไห้ละ
อืม
จริงๆ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินเหมือนกัน
หนูก็ได้ยิน เสียงเหมือนเด็กร้อง
ดีๆจริงๆ
จริง
ยังเหมือนเด็กร้อง ใช่ไหมได้ยินเหมือนกันปะ
ๆแล้วเราจะห้องอื่นไงเพราะว่าอันนี้ทำอะไรข้างห้องก็ได้ยินอืม
เขามีเด็กพัก น่าจะมีคนแบบว่ามาเที่ยวกับลูกไง น่าจะ
น่าจะห้องตรง
อืม
งอแง
ข้ามอ่ะเพราะว่ามีคนอยู่ห้องตรงข้าม
อืม
เสียงหนูร้องหรือเปล่า
เอาเหอะถ้าจะมาหลอกก็มาหลอกเหอะกูไม่มีกระจิตกระใจในการกลัวผีละ กูโดนคนหลอกมาเยอะละ
จะกลัวอะไรก็
มันปลงแล้ว you know
นอนเป็นคู่จะกลัวอะไร
โดนหลอกมาเยอะแล้วเคยไปหลอกคนอื่นบ้างไหม
ไม่เคย
จริงเหรอเป็นคนดีอืม
ไม่เคยหลอกใคร
ใครบอกให้
มีแต่คนมาหลอกให้รักแล้วก็จากไปโอ้ย
อุ้ย ดราม่าเฉยเลยอืมเจ็บจึ๊ก ตายไปแล้ว
ไม่นะ
ตายไปแล้ว พี่โน้ตค่ะมันแหก
โอ้
มันแหกอยู่
ทุกคนค่ะสี่เก้าเก้าเยว
ผมดำสแน็คค่ะ
อืมจำชนะ
ผมทองไผ่หลิวผมน้ำตาลชาล็อต
อืมจบ
แล้วผมโสดอะใคร
โอ้
สามคนเลย
ย ผมครับ
ไม่ได้กลับห้องแล้ว
<laughs> อยู่นี่แหละ
กลับละยาวละ
ผมครับ แล้วมันมีเหม็นอันหนึ่งเว้ย
อืม
นี่ขอพูดนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ว่าจะไลฟ์เมื่อกี้แล้วพูดเพราะว่าเห็นแล้วแบบเป็นอะไร คือเป็นอะไรแต่ว่าซื้อกลุ่มปิดด้วยนะถ้าใครที่แบบว่าเข้ามา
โดน
คือเนี่ยมีเพื่อนผู้ชาย ทั้งในและนอกวงการขอย้ำว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน you know และนี่ไม่ชอบคบเพื่อนผู้หญิงเท่าไหร่ถ้าจะคบเพื่อนผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแมน
อืม
โอ้ถึง
พอมีเพื่อนผู้ชายเยอะปุ๊บ ทุกคนคือแฟนชาลอตหมดเลย
โดนเป็นหนูเลยอันเนี้ยโดนเป็นหนูเลย
คนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟนคนนี้คือแฟน
ไม่สู้หนูโดนเหมือนพี่ชา
แอบคบกันปิดบังหลอกลวงนู่นนี่นั่นโทษนะฉันเคยพูดไหมว่าฉันมีแฟน
แล้วแต่ แล้วแต่
ฉันไม่เคยพูด
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันพูดฉันมีแฟนเดี๋ยวฉันจะพูดเองถ้ามีเดี๋ยวพูดเอง
อืม
ไม่หลอกลวงด้วยเพราะนี่ไม่ชอบการปิดบังอะไรอยู่แล้ว แล้วไม่ต้องมาหาว่าขายจิ้น
จบ
พูดไปหมดแล้วถ้าไม่รู้จักกันจริงก็อย่ามาตัดสินกันแค่นั้นแหละไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่
เอา
อืม
โดน
จริง
โดนเลย
นะ
จบเลยโดนเพศหนึ่งไหม
อยากเล่าอ๋ออยากอยากส่งปลาวาฬให้ชาลอตว่ะอยากให้ทำท่า ไผ่หลิววันนั้น
มึง
เอา
เอาเลย <laughs> ตุยแน่ ตุยเลยหนูบอกเลย
แล้ววันนั้นไม่ได้ส่งคนเดียวไงนี่ก็ส่งนี่ส่งมาสิบตัวนี่ส่งอีก
มีสองตัวแล้วมีแฟนคลับอีก
สิบสองครั้ง
ตุยไปเลย ว่ายอยู่อย่างนั้น
ใช่เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวหนูอ่านชื่อแอคให้ฟัง
ไงอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าไงอ่ะ
ตลกไม่คืออ่านแล้วมันตลก คือ เพื่อนรุ่นพี่ผู้ชายมาเม้นนี่ก็เลยตอบกลับไปแล้วนางก็พิมพ์มาว่า เอาอ่ะเนี่ยดูดิ เอาปากสนใจปากสาวหลายผู้ชอบอ่อยโสดอะไรล่าสุดไปออกรายการบอกมีคนคุยแล้วชื่อตึ๊ดตึ๊ดหลายคนสนใจเป็นกิ๊กนางฟ้า
อืม
<laughs> รีบเอาอยากพี่ฟ้านะคนนี้ขอ มีคู่เยอะก็ไปแฟนคลับไม่สนใจแล้วจ้า
เข้าใจพี่ชาเลยอ่ะ <laughs>
คือแบบ
เรื่องสิ่งใดกัน
เฮ้ย
ปล่อยปากไม่
แบบว่า เก่งอ่ะเข้าใจปะเก่งในการที่แบบว่ารู้ชีวิตคนอื่นแต่ว่าชีวิตตัวเอง
อืม
ก็ happy ดี
เออ
อืม
ถึงบอกว่าทุกวันนี้อ่านคอมเมนต์แล้วขำ
อันนี้ช็อกโกแลตเนาะ
บอกโกแลต
เสียงอะไรเมื่อกี้
ช็อกโกแลตอุ้ยแต่อันนี้อร่อยนะ
อืมเสียงมันจะตรงนี้
เฮอร์ชี่หรือเปล่า
จากนี้
จริงเหรอ
อืม
ไม่มันเป็นอันนั้นไง
เชื่อปะ
ข้างห้องเฮ้ยจะบอกข้างห้องข้างห้องตรงนี้ไม่มีเลยนะห้อง
โรงแรมเนี้ย
รู้เลย
สุดท้ายแล้วนะพี่ชา
จริง
เออกูโดนหลอกแน่คืนนี้เดี๋ยวจัดใจพวกยังฉันโดนหลอกแน่
ไม่พวกหนูอะโดนพี่ชาไม่โดนพวกหนูนอนห้องนี้ไง
เดี๋ยวกูกลับห้องอืม
อืม
ข้างห้อง ข้างห้อง
<laughs> พี่ฟ้าอาบน้ำอยู่ครับ
พี่ฟ้าอาบน้ำนอนหน่อยนะ เพราะว่ามันมีอ่างให้แค่ น่าจะลงไปดำน้ำดึกตึกดึกตึก
ตามสเต็ปคุณยายเขา
ตามสเต็ปนางเงือกเงือกสาว
น่าคำน่าจะคำนัง
เออถ้าใครไม่ชอบซื้อกลุ่มปิดจะได้มาเห็นหน้าเราบ่อยๆจะได้อยากรู้เรื่องเราเยอะๆแล้วก็เอาไปทำนวนิยาย
จบ ชอบคนนี้อ่ะ คนที่บอกเพื่อนซื้อกลุ่มปิดเต็งซื้อยาง
สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า
คิดถึงพี่ไผ่นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
อืม
อย่าท้าทายระบบ
โหแน่นท้องกันนะว่าไป
มันเรียงเพลงมันแน่นเรียงระเบิดกันเลย
เดี๋ยวอันนี้เยอะไปปะ
มันเยอะไปอ่ะ
สี่
หนูเรียกพี่ซันมา
อันอะ
พี่ซันช่วยด้วย
หมดเดี๋ยวก็หมดแต่ดิ ไม่หมดตอนนี้ก็หมดตอนนี้
อ๋อรู้อยู่หมดแน่
หมดหมด
หมดอยู่แล้ว
คือ
ไอพี่ซันหายห่วง
อืม
โอ้ยพูดเถอะขนาดนั้นอะ
<laughs> ไม่รู้จัก
รู้แต่หน้างานวันนี้หลายคนสวยมากเลยเนาะ
คอมเมนต์
สวย
สวยมากตัวจริงสวยมากต้องมาเห็นตัวจริง
ใช่แฟนคลับตะโกนแบบถ้าเราสวยมากไอ้นี่
ตกใจเลยอะ
อ๋อ
เราก็ไม่กล้าเถียงไง
อย่างนี้นี่เอง
มีเสียงอะไรแล้วเหรอ
เดินเข้ามาตอนไหนอ๋อเดินเข้ามาจากหลังกล้อง
อ๋อเดี๋ยว
มาตอนไหนอะ
นะคะทุกคน
อ๋อโอเค กินอยู่เนี่ยทุกคน
เดี๋ยวน้องมาเถอะเดี๋ยวลงไปรับให้
ชื่อ อ๋อ อยากเลยอะ พอมันกินน้ำโค้กแล้วมันอยากเลย
เอาเลยเต็มที่
เราได้สามเก้าเก้าอ่ะสบายใจแหมมาเก่งเพื่อนอีกเดี๋ยวก็ตีมือ
แปลว่าซื้อตั้งแต่แรกๆ
โชคดีสุด
หัดตื่นสายบ้างสิจะได้ซื้อสี่เก้าเก้า
บอกเลยว่า production ปีนี้ดีมาก
ดีจริง
อืม
หรอ
แล้ว
ค่ะ
จัดต่างประเทศนะไม่แพ้ที่ไทยเลย
รอชมเลย
อืมเรา
ถามว่าหนูมาทำไมมาถูพื้น
อ่ะ
เดี๋ยวมาขัดพื้นให้
หนูก็มาดูคนคู่ใจอย่างนี้
อืมมาเช็ดเหงื่อป้อนข้าวป้อนน้ำ
เป็นอะไรอ่ะไม่สบายหรอ
เป็นง่อย
หรือยังไง
ไม่ได้พูดนะ พี่ชาได้แลกตังค์ปะ
ไม่มีตังค์สักบาทหนูไม่ได้เอาตังค์มา
โอ้โหพี่ชายไม่ต้องแลก นั่งเมื่อกี้ได้เมื่อกี่ล้านพูดมา
เบาๆสี่ล้าน
จริง
อื
ยอม
ป่ะ
ม
ยอม
ถึงไหม
ถึงวะ
ก็มันมีสองล้านที่เป็นแบงค์ห้าแสน
สี่ล้านก็เกือบหกพันเลยเนาะ
หรอ
ใช่
หนูแลกเท่าไหร่
หนูแลกมาหมื่น
ทำไมไม่บอกเลยหึ
อ๋อ
อยากแลกเหมือนกัน
เดี๋ยวแบ่งก็ได้หนูไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องใช้เงิน
เอ้ยเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเอากับพี่นุชาก็ได้
เออ พี่ก็ไม่มี
<laughs> พี่ชาหน้าเหมือนกระต่ายอ่ะ ยิ่งพูดยิ่งเหมือนกระต่าย
มุกเล็ก
มุกมุกเล็ก
เหมือนจริง
เหมือนกระต่าย
สี่เก้าเก้าแล้ว
เหมือนกระต่ายมาก
ทุกคนอย่าลืมพิมพ์กลุ่มปิดสี่เก้าเก้า
อืม
อ้าวพูดได้แล้วนี่ก็พูดได้นี่
นะคะ ช่วยพูดไม่ใคร
อืม
ไม่เขาบางทีเขาอาจจะแค่อยากเห็นหน้าเราอุ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเหรอ
อืมแต่มันเยอะมากอ่ะ
เอาดีเลยมันเยอะขนาดเนี้ย
สี่เก้าเก้าหน่อยได้ไหม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยด้วยนะ
เมื่อกี้มันขึ้นไปหมื่นสองนะหมื่นสองสามร้อย
จะหมื่นสองแล้ว อืม
แล้วทำไมตอนหนูขายของมันไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้
ช่วงนอนไง
เฮ้ย
อืม
ก่อนนอน
เวลาเท่าไหร่เนี่ยสองทุ่ม
อืม
สองทุ่ม
เขาหน้าบอกลูกค้าเริ่มไลฟ์สองทุ่มนะ
ได้ สองทุ่มขายดีมากนะเนาะ
อืม
อืม
ตอนเปิดมา
ใช่
ใช่ปกติ
อืม
ช่วงสองทุ่มสามทุ่มกำลังสามทุ่มนี้เริ่มดึกแล้ว
อืม
สองทุ่มหนึ่งทุ่มกำลังพอดี
เดือนหน้าหนูว่างสามวันใครก็ได้ยัดงานให้หน่อย
อืม วางตามเลย
อุ้ยมีข่าวดีด้วยนะเดือนธันวาได้ร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่แต่ไม่บอกว่าแบรนด์อะไร
อุ้ย
อืม
แมคโคร รถแมคโครให้ใหญ่
บูลลี่เหรอ
ๆอ่ะก็มัน
อืม
ถ้าเขาให้ฉันฉันก็เอา
แบรนด์ใหญ่ ก็เอาไงเป็นแบรนด์ใหญ่
ฉันวางขับที่เวียดนาม
อืม
เชื่อไหมว่าขอเล่าหน่อย ขอเล่าหน่อยว่าการ การมาเวียดนามทุกครั้งอะรอบแรกมากับคุณป้ารอบสองมาปีที่แล้วแล้วก็รอบนี้มารอบนี้กับที่นี่ใช่ไหม
เอาดีๆนะแต่ดราม่านะ
อืม
คือถ้าอยู่เวียดนามนานกว่านี้อาจจะเป็น ไม่ไม่สมองระเบิด ก็เป็นคนใจเย็นมากๆเพราะเวลาเขาขับรถอะ
ทำไมอ่ะ
อืม
คือแบบ ให้เลยที่หนึ่ง number one คือ โอ้ย นั่งไปแล้วแบบอ้ายกรีดกรีดก็ไม่ได้นะกรีดก็ไม่ได้นะกรีดผู้คนขับ
เหยียบเบรกแพง เขาบอก
ก็เลยแบบ
ต้องเอาแมคโครมาครับ
พี่ฟ้าเขาอะ
นี่ก็เลยคิดว่าแบบว่า ถ้าฉันลองขับอะฉันว่าฉันอาจจะรอด
รอด รอดไปเลย
รอดที่นี่แต่ไม่รอดที่ไทย แฟนเวียดนาม love you แน็ก
อืม
สี่เก้าเก้า thank you ขอบคุณครับ Xin cảm ơn You love me you buy code group now
เออ
อืม
เขาไปเรียนอังกฤษมาแล้วนะ เอ้
เรียนมาตั้งหก
ย
อ่า
หก
หก
ลองพูด
คลาสแล้วนะ
คอร์ส
inter fan inter fan
อ่ะไหนลองคุยกับ
inter fan หนึ่ง
ทำไม
inter fan
inter fan เร็ว
Hello Interfan
แป๊บหนึ่งนะ มีคนโทรมา
Now I live in
อ่ะอยากรู้ดิ ฮัลโหล อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวลงไป
โอเค โอเค
บัตรหนูอยู่กับพี่ปะ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
บัตรของฉันได้ไหม
เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน
อยู่กับพี่เหรอ
เข้าไปอยู่กับพี่ดิ
พี่ไผ่อร่อยไหม
แซ่บมากจ้า
พี่นุชาไม่นะ
อ้วนตุ้ยหนุ่ยอยู่น่ะ
น่าจะอยู่กับพี่นึง
เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน
บัตรเหรอ
เพราะว่า อุ๊ยพันสอง
ยังเดี๋ยวเรามีนัดก่อน
อุ้ยหมื่นสอง
เน็ตใคร
เอาไว้นี่
ไม่ใช่
ใช่
ปิดไปแล้วอะ
เน็ตมันมาจากเครื่องนี้อันนี้เครื่องสำรอง
เอ้ามันปิดไปแล้ว
แล้วเน็ตมันมาจากไหน
เครื่องมันแหละ
หวีทองปุ้งปุ้งเลยอะ
อ๋อ เดี๋ยวจะไปแล้ว เพราะว่า
เนี่ย
ผู้สาวนั้นเขาไม่ได้มาเกี่ยว ผู้สาวนั้นเขาไม่เกี่ยว
กี่โมงอะ
มันเกินแล้วค่ะ
ยัง
เกินแล้วค่ะ
ยัง
ยี่สิบสามนาที
เราขึ้นตอนสองทุ่มสิบ
อ้าว ชอบเถียงว่ะอ่ะมาดู ว่าเหียฮะ นี่ ยี่สิบสามนาที ฉันไม่ใช่คนโกหก
อีกเจ็ดนาทีอะ
อะไร
ไม่เดี๋ยวเปิดประตูปึ๊กลงเลย
เนี่ยเดี๋ยวพี่นุชาเปิดปุ๊บ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผ่านนี้ไปด้วย
แล้วก็มาเลื่อนเตียงของน้อง
ตาเขางงกันแล้วว่าเสียงอะไรเนี่ย
พี่นุชาแอบฟังห้องข้างนี้
ก็คือหนูแทะตีนแบบเมามันมากเลย
ซื้อให้หน่อยเดียว
ถ้าอันนั้นไม่พอพี่มีอีกนะ หนูกินไหม
ชิมไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อร่อยปะไก่
อร่อยกรอบดี
มันไม่มีรสชาติ
มี
มันไม่เผ็ดอ่ะมันไม่ใช่วิงแซ่บอ่ะมันไม่เหมือนวิงแซ่บ
ไม่ไม่มันเป็นไก่ทอดเฉย
รอดูคอนเสิร์ตเนาะ
สี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้า
กดสี่เก้าเก้าเข้ามานะ ทุกคน
four nine nine now everyone
เพราะเราจะกินข้าวแล้วก็ จะเมาส์มอยแล้วก็นอนเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นกี่โมง
ไม่ได้นอน
ไม่นอนเหรอ
ยังไม่ได้นอนนอนบนเครื่อง เพราะเมื่อวานนี้หนูไปออกงานจันทบุรีกลับมาตีสองตีสามเก็บกระเป๋าต่อนิดนึงมาอีกทีก็คือต้องออกแหละ
อ๋อ นี่ตื่นหกโมงครึ่งไม่ไหวแล้วแบบ
หนูก็ตื่นหกโมงครึ่งเหมือนกัน
บนเครื่องก็ไม่หลับไม่รู้ทำไมมันไม่มันไม่สบายอ่ะมันไม่มีท่าที่สบายอ่ะ
อืม อืม
ขดก็แล้วอะไรก็แล้วสไลด์ตัวไหลก็แล้วก็
อันนี้ขึ้นไปแบบเดียวหลับเลย
จริงเหรอ
แหมจะมาขึ้นไปแบบจริงๆหลับก่อนเขาชาวบ้านเอาตอนไหนมารู้ว่าคนอื่นหลับตัวเองหลับตลอดสายจนพี่แอร์เขาเดินมาบอกสุดท้ายอ่ะ แบบแค่เห็นคุณหลับตลอดเลยคุณต้องการอะไรหรือเปล่าไม่กล้าปลุก
ให้เขานอนแต่เขาไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนอ่ะหนูก็หลับไง
แล้วมาบอกหนูหลับก่อนเพื่อนตัวเองหลับก่อนแล้วเห็นหนูหลับตอนไหนก่อน
นอนไม่สบายเลย เดี๋ยวเออรอใครอยู่ในกลุ่มปิดก็รอนะคะแต่ว่าใครที่แบบว่าไม่ได้ซื้อก็มาซื้อย้อนหลังได้นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มปิดเพราะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนสามคนนะคะทุกคนสวัสดีพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่